บทที่สี่ คำขอของเสี่ย ฉันจะทำอย่างไรดี แม่จะบังคับให้พี่อ้อแอแต่งงาน ฉันพยายามจะช่วยไกล่เกลี่ย พยายามจะบอกแม่ให้ค่อยเป็นค่อยไป และพยายามบอกพี่ว่าเสี่ยเป็นคนดีใช้ได้ กลายเป็นถูกรำคาญสินี่ ฉันวิ่งไปหาพ่อให้ช่วยเบรกแม่ที แต่พ่อส่ายหน้า บอกทางเดียวที่จะหยุดแม่ได้ก็คือเสี่ยฤทธิ์ชาติต้องเป็นฝ่ายปฏิเสธเอง ฉันปาดน้ำตาโทรหาหม่อมอูม นางคือกระเทยเพื่อนซีตั้งแต่สมัยคอซองของฉันเอง เป็นท่านชายราชสกุลสูงส่งดีๆไม่ชอบ ชอบเป็นกระเทย ฉายาของนางคือหม่อมตาหวาน เพราะวีรกรรมที่ทำให้โลกจดจำนางก็คือสมัยตอนเรียนมหาลัย นางซื้อข้าวหลามมากิน ขณะกำลังเอาปากประกบบ้อง หวังเลียชิมกะทิข้าวหลามมันๆ ตำรวจสายตรวจก็เข้ามาขอตรวจฉี่มัน เพราะคิดว่าพีกัญชา ดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางจึงได้รับการสถาปนาจากเพื่อนๆ ให้เป็นหม่อมกัญชาตาหวาน และทุกคนพร้อมใจกันล้อมันยันลูกบวช แม้ว่าโง่เฮงนางเหมือนกระเทยเล่นยา แต่ขอโทษทีเถอะ นางคือ makeup artist มือหนึ่งของวงการ อยู่ในทีมช่างแต่งหน้าประจำตัวของกองประกวดมิสกาแล็กซี่ นางเป็นกระเทยมีนามสกุลขลังแถมบ้านรวย ชีวิตนางจึงไม่เคยขาดของ มีผู้ชายมาให้เลือกกินไม่หวาดไม่ไหว จะฝรั่ง คองโก เอเชีย ผมสีทอง ผมดำ ตาสีฟ้า สีเขียว ทุกชาติพันธุ์ นางฟาดฟันมาครบหมดแล้ว ชาบูชาบู ไหน คนไหนผัวแก ส่งรูปมาให้พิจารณาหน่อย ฉันฝันอยากดูดผัวเพื่อนมานานแล้ว อีห่า ยังไม่ใช่ผัว กูก็ว่างั้น ชาติที่แล้วมึงคงทำบาปทำกรรมไว้กับกระเทย ชาตินี้มึงเลยมีผีกระเทยเข้าสิง จริตกระเทยกลายเป็นหินปูน ปิดถ้ำหอยมึงให้แห้งผากไปตลอดกาล อีหม่อม มึงจะซ้ำเติมกูใช่ไหม หม่อมอูมเป็นเพื่อน ซึ่งเราคบกันเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆค่ะ นั่นคือผลประโยชน์ของผู้ชาย ถือเป็นช่องทางเอาไว้บ่นเรื่องผัวเรื่องผู้ชายโดยเฉพาะ ถ้าโทรหาเป็นอันรู้กันว่ามีแต่เรื่องใต้สะดือ ฮ่า ฉันถอนหายใจเฮือกๆ จนนางหม่อมต้องถามว่าเป็นอะไร อยากเป็นฝุ่น หล่อนก็เป็นฝุ่นใต้ตีนอยู่แล้ว ไม่รู้ตัวหรือไง กูจะเล่นมุก เกิดเป็นฝุ่น จะได้เข้าตาใครสักคนไว้ ฉันชักจะกลุ้ม จึงเริ่มคุยด้วยน้ำเสียงจริงจัง เปิดลำโพงคุยเพราะเริ่มหัวร้อน แก ฉันว่าแย่แน่ๆแล้วว่า แม่จะให้พี่อ้อแอแต่งงานขัดดอก นั่นยุคไหนแล้ววะ ทำไมแม่แกไม่ไปศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ นี่กับเกือบห้าสิบล้าน สีไหนจะให้กู้วะ งั้นก็ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ลูกปืนจะทะลุฝาบ้านไหมอะ ก็เลยคิดว่าจะใช้หอยเบรกกระสุน โถ นางจีจี้ หาผัวไม่ได้ยังต้องแบกหลีหนีกระสุนอีก skill ปากของนางหม่อมแหกโค้งนรกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ฉันก็ได้แต่ด่ามันกลับไปเบาๆว่า ดอกทอง แล้วเล่าโปรไฟล์เสี่ยริชาติเท่าที่รู้ให้นางหม่อมฟัง นางหม่อมก็เบรกฉันหัวทิ่มว่าไม่มีใครไม่รู้จักเสี่ยริชาติค่ะ มีแต่ฉันนี่แหละที่มัวแต่เล่นเกมบ้าดารา ไม่สนผู้ชายในโลกจริง แล้วตกลงเสี่ยก็ตอบตกลงแล้วเหรอ แม่แกถึงรีบร้อนรวบรัด แต่ก็นะ รวยล้นฟ้าขนาดนั้น แม่แกรีบก็ไม่แปลก เออ คงจะคุยกันแล้ว แล้วแกจะกระวนกระวายทำไมล่ะ ก็เป็นเรื่องของพี่สาวแกกับเสี่ยเขาแล้ว แกก็เป็นแค่คนวงนอก ถูกปะ ก็ใช่ งงงงวยงวยแบบนี้แสดงว่ามีประเด็น แกชอบเสี่ยเขาใช่ไหม พอโดนยิงถามตรงๆ ฉันก็อึกอัก หน้าจ๋อย ถ้าจับฉันสแกนสมอง ผลคือไม่มีสมองค่ะ แล้วไงล่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบฉันสักหน่อย ก็ถามสิวะ กุลสตรีมีหอย จะดีเหรอวะ มันจะดูไม่งามป้า ฉันเพิ่งเจอเขาวันสองวันเองนะ อยู่ๆไปถาม เขาก็หาว่าฉันแรดป้า ถึงขั้นส่องกระโปกได้โดยไม่สะทกสะท้านแล้ว มึงยังกล้าพูดคำว่าไม่งามออกจากปากอีกเหรออีวอก นางหม่อมอุมมี่ด่าเก่ง ด่าไม่หยุดจนฉันต้องพนมมือขอขมา แกอะพอไม่มีผู้ก็โอดครวญ พอมีผู้หลงมาก็ดัดจริตตะพึดตะพือ ไหนบอกสิ แกชอบเขาเพราะอะไร เอิม นึกแป๊บ เสี่ยริชาติขึ้นชื่อเรื่องนิสัยดุ เข้าถึงยาก ใครๆก็บอกว่าเขาเข้มงวด แค่สายตาก็ทำให้คนกลัวได้แล้ว อย่างแกไม่น่าจะชอบเขาได้นี่หว่า เขาดุเหรอ ไม่นะ เข้าใจดีออก ยังไงอ่ะ อืม เขายิ้ม แล้วเขาก็นั่งเล่นเกมกับฉันด้วยนะ เล่นเกม ตอนที่เขานั่งเล่นเกมกับฉันน่ะ ฉันก็คิดว่า เออ ฉันก็ต้องการแค่นี้อ่ะ คนที่เข้าใจว่าฉันชอบอะไร และรู้จักว่าฉันเป็นคนยังไง แกเลี้ยงยากอะดิ ก็พื้นฐานปะวะ ถ้าผู้ชายสักคนจะเป็นของฉัน เขาก็แค่ดูแลฉันด้วยการหลีกเลี่ยงแสงแดด เก็บไว้ที่เย็น แต่ไม่ต้องเก็บมาก ให้พาออกงานบ้างอะไรบ้าง ให้เงินใช้ไม่ขาดมือ อันนี้สำคัญค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอวะ แสดงว่าแกอาจชอบเขาแล้วจริงๆ แต่เขาอายุเยอะกว่าเกือบสองรอบเลยนะ ถ้ามึงถูกใจใคร จะอายุห่างกันหนึ่งปีหรือสามสิบปี ชอบก็คือชอบเปล่าวะ เพราะงั้นทำไมแกไม่เสนอตัวแต่งเองล่ะ เขาไม่สนใจฉันหรอก ที่ผ่านมาก็มีแต่คนเข้าหาฉันเพราะอยากจีบพี่อ้อแอทั้งนั้น เอาเป็นว่าพี่อ้อแอดีกว่าจริงๆนั่นแหละ รายนั้นเรื่องไม่เยอะ เป็นผู้เป็นคน มีงานการทำไม่เหมือนฉัน ยังไงเสี่ยก็ต้องชอบพี่อ้อแออยู่แล้ว ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ที่ข้างตึก หลบหลบมุมคุย เด็ดใบไม้ดอกไม้เล่น แก้มือว่างไปเรื่อย ก่อนจะรู้สึกถึงเงาใครบางคนที่เดินเข้ามาด้านหลังฉันเงียบๆ แต่ฉันไม่สนใจและยังพูดไปเรื่อยๆ ฉันว่าฉันก็อ่านนิยายมาเยอะ การ์ตูนตาหวานก็อ่านหมดทุกเรื่อง ทุกเรื่องพระเอกจะ crazy นางเอกโคตรๆถ้าเกิดสมมุติฉันเจอแบบนั้นนะ ฉันดีใจตายห่าเลย ยังไงวะ แบบเขารวยโคตรๆแล้วก็ crazy อยาก fuck ฉัน ในหัวมีแต่เรื่อง fuck นางสาวจิราพรทั้งวันทั้งคืน ถึงฉันอยากจะหนีแค่ไหน เขาก็ใช้อำนาจล้นฟ้าสั่งให้คนจับฉันไปขัง แล้วก็ fuck ต่อจนฟ้าเหลือง และสุดท้ายเขาก็บอกฉันว่า พี่รู้พี่มันเลว แล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตา fuck ฉันต่อไปตราบสิ้นอายุขัย เนี่ย get ยัง character คุ้นๆนะมึง กูกลัว แล้วมึงเป็นห่าอะไร ไอ้พล็อตข่มขืนแล้วก็รักกันเนี่ย กูจะอ้วก
Oh no!
ฉันแค่ดิ้นพอเป็นพิธีแล้วก็ให้เขา fuck ค่ะ เออ กูลืม คนที่จะ fuck มึงได้ต้องศีลเสมอกัน และมึงแม่งศีลธรรมโคตรต่ำตม คนจะเหี้ย เหี้ยที่ใจใช่ใบหน้า คงจะมีสักวันที่มึงจะเจอคู่แท้ ฮ่า ยากว่ะ เอาเป็นว่าฉันจะต้องชะลองานแต่งของพี่อ้อแอออกไปก่อนให้ได้ ให้พวกเขาสองคนมาเจอหน้าทำความรู้จักกันสักนิด สักปีสองปี ฉันจะคอยชงให้เอง พี่อ้อแอต้องชอบเขาแน่นอน แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าไปเสี่ยงลุ้นว่าจะชอบกันหลังแต่งไหม ถ้าเกิดเข้ากันไม่ได้ขึ้นมา พวกเขาก็น่าสงสารแย่ โถ แม่พระมาโปรด น้ำตากระเทยจิไหล ยอมแขวนหลีเพื่อพี่น้อง ฉันทำใจนานแล้ว ติดป้าย welcome ที่หลี แล้วก็ยังไม่มีใครสนใจเลย เกิดมาไม่มีใครเอา ฉันเอา เสียงทุ้มนุ่มดังที่ข้างหู ฉันตกใจหันขวับไป ก็เห็นเขายืนเท้าแขนกับต้นไม้ และโน้มใบหน้าลงมา ฉันต้องบังคับตัวเองแทบแย่ไม่ให้หลุดอุทาน เขาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายภูมิฐาน กลายร่างคืนเป็นคุณชายผู้หล่อเหลาสง่างามตามเดิมแล้ว นี่ฉันเมาส์มอยกับหม่อมมานานเป็นชั่วโมงแล้วหรือเนี่ย แล้วประเด็นคือเรื่องที่เมาส์แม่งก็อุดมไปด้วยความจันไรบั่นทอนปัญญา ตาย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  ฉันก้าวถอยเขาก้าวตามก้าวต่อก้าวน่ากลัว ถ้าเธอแต่งกับฉัน เขาพูดต่อสายตาคู่นั้นสบตาฉัน เขาตัวสูงกว่าฉันมากสายตาตื่นตระหนกของฉันจึงจับนิ่งอยู่ที่แผงอกตึงแน่นเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงเชยคางฉันขึ้นให้สบตากัน การที่มีฉันอยู่ในชีวิตของเธอ เธอจะมีความสุขมากๆนะ เสี่ยรู้หรือคะว่าความสุขของจี้คืออะไร ฉันจะเติมเกมให้ครั้งละสามล้านและโควต้า F ของออนไลน์ไม่อั้น เออ พ่อกับแม่ของฉันอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นหมดปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ จะไม่มีใครอยู่เหนือเธอในบ้าน เธอคือคุณผู้หญิงของฉัน นี่เป็นคำขอแต่งงานเหรอ ไม่มีกุหลาบไม่มีแหวนไม่มีอะไรทั้งนั้น สถานที่ก็ซอกตึกอาบอบนวด หม่อมอุมมี่ได้ยินเสียงที่เสี่ยฤทธิ์ชาติพูดก็กลั้นเสียงกรีดเอาไว้กลั้นหายใจและเปิดหูรอฟังฉันตอบ ฉันสบตาเขา คิดอย่างถี่ถ้วนว่าจะฝากใจฝากชีวิตไว้ที่คนที่เพิ่งรู้จักกันได้หรือไม่ บ้านฉันเน็ตแรงด้วยนะ ข้อเสนอเด็ดถูกปล่อยออกมา ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆจนเต็มปอด ก่อนจะหันหน้าหนีไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนกระเทยที่ถือสายค้างอยู่ มึงมึงมีคิวแต่งหน้าเจ้าสาวให้กูไหม มึง อี นางหม่อมมันกลั้นหัวเราะไปด่าไปจนหายใจไม่ทัน พอมันจะพูดมันก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งต่อเป็นชุดดังโหยหวนออกมาอีก มันเอาแต่พูดซ้ำไปซ้ำมาว่าอีสลิดดกทองผีเปรตยังต้องหลบมึง เออกูเคลียร์คิวให้วันไหนบอกมา <laughs> เสี่ยฤทธิ์ชาติเป็นคนตอบ วันนี้ครับ
จบตอนแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป